วันนี้มีพัสดุมาส่ง เอ่อ เป็น บอนสีหงส์สุวรรณนะครับ แต่สภาพกล่องเป็นแบบนี้ มาดูกันว่า ข้างในจะรอดไหมนะครับ <laughs> มาแกะดูข้างในกันนะครับ นี่ผม F มาจากไลฟ์ไลฟ์หนึ่งนะครับ ทำไมส่งมาอย่างเงี้ย ไม่มีการออก ทำไมส่งมาแบบนี้ ไม่ได้ยึดอะไรเลยอะครับ ดูเขาสามารถกลิ้งไปกลิ้งมาได้ อย่าทำแบบนี้นะครับ ครั้งต่อไป เอ่อ เอ่อ ไม่มีอะไรจะบรรยาย อืม ผมว่าเขาแพ็คมาไม่โอเคอ่ะ อืม ดูสภาพ ดูสภาพน้อง น้อง เสียใจจุง ที่คิดไว้คือ มันไม่น่าจะแย่ขนาดนี้อะครับ เพราะเขาไลฟ์ขาย น่าจะมืออาชีพในระดับหนึ่ง แต่ทำไมแพ็คแบบนี้ผมก็ไม่เข้าใจ แถมแมงมุมมาด้วย ก็แมงมุมตายซะ เขาแถมหนอนมาด้วยอะ เอ่อ ไม่โอเคเลย ดูสภาพน้องที่เรา ได้รับ <laughs> ดูดิ ทำไมเป็นแบบนี้ จะรอดไหมอะ น่าจะรอดอยู่ ไม่รู้มีหัวหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะไปรื้อหัวดู อืม ผิดหวังมากครับ กับการแพ็คของร้าน แค่นี้ละ เดี๋ยวผมจะไปรื้อดูว่ามันมีหัวไหม นะครับ <sighs> เดี๋ยวหาร้านอื่นเนาะ ร้านนี้พอแล้ว ไม่เอาแล้ว